สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ โรงเรียนบ้านหนองยาวจัดงานเปิดบ้านวิชาการค่ะ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงเรียนบ้านหนองยาว อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี นายทรงศักดิ์ ควานปัชชา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต สอง เป็นประธานเปิดงานบ้านวิชาการโรงเรียนบ้านหนองยาวประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางภัทรการทัดแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองยาว นายวิทยาพรหมรักษาผู้ช่วยสสเพชรบุรีเขต สอง ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา นางศรีแพนาเมืองประธานคณะกรรมการศูนย์เด็กเล็กระดับปฐมวัย พร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดสพปเขต สอง คณะครู นักเรียนและผู้ปกครองเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก สำหรับงานเปิดบ้านวิชาการของโรงเรียนบ้านหนองยาว ได้จัดการแข่งขันโครงการวิทยาศาสตร์ระดับปฐมวัย มารยาทไทย ร้องเพลงไทย ลูกทุ่งระดับประถม เอเมดระดับประถม การแข่งขันคัดลายมือครู พร้อมกันนี้นายทรงศักดิ์เป็นประธานในพิธีได้เป็นประธานมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ให้การสนับสนุนสถานศึกษา ในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพต่อนักเรียน และผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกโรงเรียนจำนวน ยี่สิบสี่ โรงเรียน ในเขตพื้นที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต สอง โดยมีผู้เข้าร่วมงานกว่า ห้าร้อย คน นายทรงศักดิ์ควานปัชชาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต สอง กล่าวว่า สำหรับงานเปิดบ้านวิชาการครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพการจัดการศึกษาว่าเป็นไปตามเป้าหมาย การจัดการศึกษาหรือไม่ ซึ่งงานในวันนี้มีความหลากหลายทำให้เด็กทุกคนมีความสุขมีการแข่งขันหลากหลาย ทุกกิจกรรมส่งผลให้เด็กๆได้นำความรู้ทักษะที่ได้ฝึกฝนมา ผ่านการทำกิจกรรมและมีผลงาน ซึ่งตนเชื่อว่านักเรียนของโรงเรียนนี้มีคุณภาพ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษา ว่าเด็กเรียนดีมีความสุข ซึ่งอยากสื่อสารไปทุกโรงเรียนว่าบางกิจกรรมไม่เพียงแต่เป็นเวทีให้เด็กได้มีความรู้ความสามารถเท่านั้น แต่เป็นการสร้างทักษะความรู้ความสามารถให้แก่โรงเรียนชุมชน และผู้มีส่วนประกอบกับเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ปกครองที่ส่งบุตรหลานมาเรียน ว่าโรงเรียนแห่งนี้มีคุณภาพอย่างที่ผู้ปกครองต้องการ ครั้งแรกของหัวหินมูนไลท์ปาร์ตี้พบกับศิลปินเหล่าดีเจชั้นแนวหน้าค่ะ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ที่ชั้น สาม ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารผับบาร์ในเขตหัวหิน โดยคุณณัฐดาวนัยจารุเพ็ง คุณนิติพัฒน์วรกิจเรืองจินดา และคุณนงนภัสมูรติ จัดแถลงข่าวการจัดงานมูนไลท์ปาร์ตี้ มีพันตำรวจโทวรส กุงกาญจนา รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหัวหิน คุณสานิสาปลั่งศรีสกุล ผู้แทนสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ และคุณธีรยุทธสุขราบ ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน ร่วมแถลงข่าวการจัดงานมูนไลท์ปาร์ตี้ครั้งที่หนึ่ง ในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกา ที่บริเวณหน้าชายหาดหัวดอนท่าเรือเฟอร์รี่ชุมชนหัวดอนอำเภอหัวหิน มีคุณสุภัตตามีสวัสดิ์รองประธานชมรมหัวหินวูเม่นคลับพร้อมคณะ คุณอรทัยเข็มนาครองประธานชุมชนหัวดอน แขกผู้มีเกียรติและผู้ประกอบการร้านอาหารผับบาร์ในเขตหัวหิน และสื่อมวลชนร่วมงานแถลงข่าว นายณัฐดาวนัยจารุเพ็งพร้อมด้วยนางสาวนงนภัสมูรติ ผู้แทนชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารผับบาร์ในเขตหัวหิน กล่าวถึงการจัดงานมูนไลท์ปาร์ตี้ครั้งที่หนึ่งว่า ถือเป็นครั้งแรกของอำเภอหัวหินในการจัดงานครั้งนี้ เพื่อประชาสัมพันธ์งานนี้ให้เป็นที่รู้จักและดึงดูดนักท่องเที่ยวหน้าใหม่ ทั้งชาวไทยและต่างชาติ เข้ามาในอำเภอหัวหิน เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองหัวหินให้เกิดความคึกคัก ในช่วงหน้าฤดูร้อนก่อนเดือนเมษายน สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ ทั้งโรงแรม ร้านอาหาร ผับ บาร์ และผู้ค้ารายย่อย รวมถึงผลักดันให้เมืองหัวหินเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับนานาชาติต่อไปภายในงานพบกับศิลปินเหล่าดีเจชั้นแนวหน้าของเมืองไทย และต่างประเทศที่มีชื่อเสียงมาเปิดเพลงให้ทุกคนได้สนุกและระเบิดความมันไปพร้อมๆกันถึง สอง เวที ในบรรยากาศ อี ดี เอ็ม Party ที่จัดเต็มแบบไม่มีกั๊ก พร้อมกับระบบสีแสงเสียงรอบๆพื้นที่ชายหาดในคืนแห่งพระจันทร์เต็มดวงแบบมีความสุข อิ่มอร่อยไปกับเมนูต่างๆมากมาย จากร้านค้าที่มาร่วมกันออกบูธ โดยมีกำลังตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรหัวหิน คอยดูแลความปลอดภัยตลอดงาน ผู้ที่สนใจสามารถซื้อบัตรได้ท่านละ หกร้อยห้าสิบ บาท ที่ Facebook Fanpage Full Moon Party หัวหิน หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิคเก็ตเมลอน ดอท คอม ทั้งสองช่องทางได้ตั้งแต่บัดนี้
สวัสดีนะครับ ชาวอำเภอหัวหินทุกท่านครับ คืองาน Moonlight Party ที่จะเกิดขึ้นที่ หาดหัวดอนตะเกียบครับอำเภอหัวหินของเราก็ วันที่ สิบห้า เป็นงาน Moonlight Party ก็เราอยากขอเชิญชวน ประชาชนชาวหัวหินภาคธุรกิจ ภาคร้านค้าโรงแรม รถรับจ้างทุกท่านนะครับ ให้มา ร่วมงานกับเราในงานนี้ เพราะงานนี้เนี่ยเราจัดขึ้นเนี่ยเพื่อประชาชนชาวหัวหินจริงๆ เพราะว่าเมืองของเราเนี่ยมันรู้สึกเงียบเหงามาสักระยะหนึ่งแล้วก็เลย จัดในนาม ชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารผับบาร์ในหัวหินครับ เราร่วมมือกันจัด งานนี้ขึ้นมาก็เพื่อหวังว่าจะได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจหัวหิน แล้วก็ประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมี ประชาชนนอกพื้นที่มาเที่ยวในเมืองหัวหินบ้านเราเนี่ย ผมว่าประโยชน์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นตามมา อันนี้เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภาพรวมภาพรวมทุกภาคส่วนเนี่ยก็อาจจะได้ประโยชน์ งานนี้เราลงทุนกันเองครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไร แต่นี้ว่าเราก็ไม่ได้ปิดกั้นว่าจะมีสปอนเซอร์หรือไม่ตรงนี้ เราอยากจะให้จัดครั้งแรกให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ก็ขอความร่วมมือ ผู้ใหญ่ในพื้นที่หรือประชาชนในพื้นที่ก็ให้การสนับสนุนเราด้วย
กิจกรรมภายในงานนะคะเราก็จะมีดีเจค่ะ โดยเบอร์เบอร์หนึ่งของเมืองไทยก็จะเป็นดีเจชินวุฒิค่ะ แล้วก็ส่วนแนวเพลงของเราก็จะเป็น อี ดี เอ็ม ค่ะ แล้วก็จะมีดีเจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ ส่วนในงานก็จะเป็นมีกิจกรรม Body Paint ค่ะ ที่เป็นศิลปะเรือนแสงค่ะ แล้วก็จะมีโชว์ควงไฟด้วยค่ะ แล้วก็จะมีย้อมชายหาด แล้วก็จะมีเรือค่ะ ของชาวประมงของพื้นถิ่นของหัวหิน โดยโดยในโดยในเรือนั้นเราจะย้อมไฟให้เป็นให้เป็นมนต์ขลังให้เป็นถิ่นกลิ่นอายของหัวหินนิดๆค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV News cabletv หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ